ครับคลิปนี้บังก็จะมา สอนว่าการทำรองเท้าเนี่ย พื้นอย่างแคทเนี่ย แคทมันก็มีนอกมีในนะและการทำความสะอาดในตัวหนังเคซี่เนี่ยหนังเคซี่เนี่ยมันเป็นหนังที่ ทนแล้วก็เป็นหนังที่ สามารถรอยขูดขีดนี่สามารถจะโดนแล้วก็สามารถลบได้และก็กันน้ำ เพราะ pattern ของมันตัวเนี้ยมันเป็น pattern ของกันน้ำอยู่แล้วเป็น pattern ของเขาอยู่แล้วและแคทเนี่ยมันมี นี่ถ้าเป็นแคทนอก นะเราไม่พูดแคทลงเกลือนะ พื้นยางก็จะอย่างดี ยางตัวนี้เขาจะดีดีมากซึ่งบางทีเราเปลี่ยนให้ลูกค้าเราต้องดูด้วยถ้าเป็นยางพื้นที่มันมาจากต้นฉบับของมันจริงๆอ่ะ ต้องใช้พื้นเก่าแล้วเนี่ย ส่วนมากปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือคนเวลาเย็บรองเท้าก็จะเย็บ แล้วรองเท้าบิดเบี้ยวก็มีส่วนเราต้องดูดีแล้วเนี่ยมันของมันเคสของบางเรามันเย็บเสร็จเราผ่าร่องฝังได้เสร็จหมดเลยนะเราก็ต้องมีการซีลเก็บตัวเนี้ย ซึ่งการเก็บตัวเนี้ย ถ้าช่างรองเท้าทั่วไปก็คงคิดว่าต้องใช้น้ำยาทาขอบทานะซึ่งจริงๆของบางไม่ใช่บางคิดขึ้นมา อีกหลายตัวที่ต้องผสมกันเพราะว่า มันในกรณีของยางตัวเนี้ยถ้าเป็นน้ำยาทาขอบทั่วไปอ่ะมันหลุดมันยังไงมันก็หลุดเพราะว่ามันไปเดินไงไปเดินก็หลุดแต่ว่าเราต้องมีน้ำยาส่วนผสมหลายๆตัวซึ่งเดี๋ยวบางจะบอกสูตรให้อีกทีนึงว่าการใช้น้ำยา ใหญ่ๆตัวเล็กตัวเนี้ยสำคัญที่สุด ตัวเล็กตัวเนี้ย เป็นน้ำยาที่ช่วย มากที่สุดตัวนี้ก็ตัวสำคัญแล้วพวกน้ำยากัดก็สำคัญ แล้วก็น้ำยาอีก 2-3 ตัวก็สำคัญที่จะช่วยทำชิ้นงานตัวเนี้ย แต่มันมีหลายเคสนะถ้าเป็นสตาร์ทก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งยังมันเป็นไฟเบอร์ไงแต่พวกไฟเบอร์ก็ต้อง ใช้น้ำยาตัว เห็นไหมพอเราเย็บ เราซีล